สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง Sek Food ค่ะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมโกสุ่ยกันค่ะ ก็เป็นขนมทางภาคใต้นะคะ ทำกินเองก็ง่าย ทำขายก็ดีค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำตัวน้ำเชื่อมกันก่อนนะคะ เราใช้น้ำเปล่าค่ะอยู่ที่ 500 ml ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะอยู่ที่ 100 กรัม น้ำตาลทรายแดงที่เรากินกับเฉาก๊วยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงที่แอดใช้นะคะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ ครึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะอยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ต้มน้ำตาลนะคะให้ละลายให้หมดค่ะ พอเราต้มน้ำตาลจนละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็พักน้ำเชื่อมของเราให้อุ่นก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำตัวขนมกันต่อเลยนะคะ เราใช้แป้งข้าวเจ้า 100 กรัมค่ะ ตามด้วยแป้งมัน 50 กรัม และแป้งท้าวยายม่อมนะคะ เราใช้อยู่ที่ 30 กรัมค่ะ ผสมแป้ง 3 ชนิดนะคะ ให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆเทน้ำเชื่อมที่เราพักจนอุ่นแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ผสมแป้งแล้วก็น้ำเชื่อมค่ะ ให้เข้ากันเลยนะคะ เราจะผสมจนกว่าแป้งละลายเข้ากันได้ดีค่ะพอแป้งนะคะที่เราผสมเข้ากันได้ดีแล้ว เราก็เทน้ำเชื่อมที่เหลือนะคะ ให้หมดเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำแป้งค่ะ มากรองด้วยกระชอนตาถี่1ครั้งนะคะ ช่วงนี้ค่ะเราก็จะต้มน้ำให้เดือดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำขนมของเราลงไปนึ่งเลยค่ะ โอเคใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะนึ่งถ้วยให้ร้อนนะคะ ประมาณ 5 นาทีค่ะ เมื่อถ้วยร้อนแล้วนะคะ เราก็นำขนมของเราค่ะ หยอดลงไปในถ้วยของเราได้เลยนะคะ เราก็จะหยอดให้เต็มถ้วยเลยค่ะ ก่อนหยอดเราก็คนแป้งนิดนึงนะคะ บางทีอาจจะมีแป้งนอนก้นได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนึ่งด้วยไฟแรงประมาณ 10 นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นึ่งขนมของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาขนมของเราก็จะประมาณนี้ ยกขึ้นมาพักให้เย็นสนิทก่อน เดี๋ยวค่อยนำมาแกะทานกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมีมะพร้าวทึนทึกนะคะ ขูดเส้นแล้วก็นึ่งให้ลอยประมาณ 5 นาทีค่ะ อันนี้มะพร้าวที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะผสมเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เอาไว้สำหรับใส่หน้าขนมของเรา ค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็เย็นสนิทแล้วค่ะ เราก็จะนำขนมของเรานะคะ นำมาแกะแล้วก็ใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ หน้าตาขนมโกสุยของเราก็จะประมาณนี้นะคะ แป้งนุ่มมากเลยค่ะ แล้วก็หอมตัวน้ำตาลมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะโรยด้วยหน้ามะพร้าวทึนทึกขูดลงไปค่ะ ปริมาณก็ตามชอบเลยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมโกสุยค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ